I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่มูราดกันนะครับแต่เกมนี้ผมจะมาให้ดูมูราดเกมนำนะครับผมว่ามันจะโหดสักแค่ไหนสมความล่ำลือหรือเปล่าที่เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้มูราดเกมนำนะครับแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามูราดเนี่ยไม่ใช่ป่าใน meta ในตอนนี้นะครับผมใครที่หยิบมาเล่นเนี่ยก็ต้องคล่องแล้วก็ชำนาญด้วยนะครับผมแล้วผมแนะนำนะครับว่าให้พาเพื่อนไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดเรามีเพื่อนไปด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นให้เพื่อนชงได้ง่ายขึ้นนะครับและที่ผมทำคลิปมูราดออกมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือช่องของเราเนี่ยผมค่อนข้างตันเลยนะครับผมไม่รู้จะทำตัวอะไรดีผมก็เลยโอเคทำมูราดแล้วกันนะครับผมก็เลยได้คลิปมูราดมานะครับโอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้นะครับแต่ว่าไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยระหว่าง The Beast เกาะเกิดแล้วก็เคียวเนี่ยเลือกออกได้เลยนะครับผมว่าเราจะต้องการออกอะไรอยากได้ดูดเลือดแรงๆก็ออก The Beast นะครับถ้าอยากได้กันตายก็ออกเคียวกับเกาะเกิดนะครับผมประมาณนั้นนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำไปทางการเล่นมูราดฟาร์มป่าใน patch ล่าสุดนี้นะครับสำหรับตัวมูราดเนี่ยก็เป็นป่านอก meta นะครับเพราะว่าใน meta เนี่ยมูราดสู้ใครไม่ค่อยได้เลยนะครับสู้ตั้งแต่พวก carry mage อะไรพวกนี้แต่สู้แบบ fighter tank ไม่ไหวนะครับสู้อย่างพวกตัวลิปโป้เออร์เล่า อะไรพวกเนี้ยสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าสู้ฟลอเรนติโนได้ที่ตัวใน meta นะคือฟลอเรนอ่ะคือสู้ได้นะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยสู้ยากนะครับผม แล้วพวก tank damage อ่ะมันค่อนข้างเยอะนะครับพวกตัววิวมันก็ค่อนข้างเยอะมูราดเนี่ยมันไม่ชอบนะครับเวลาที่มันทิ้งร่างเงาเนี่ยแล้วมันโดน มาจับร่างเงาเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนรับร่างเงาเนี่ยก็คือแย่นะแล้วใน rank อะมูราดมันเลยเล่นยากนะครับเพราะว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องเล่นยังไงกับมูราดนะครับบางทีก็ไม่ได้เก็บ creep ไว้ให้มูราดนะครับผมก็มูราดก็ไม่มี stack เล่นนะครับแล้วก็แบบไม่มีคนเฝ้าร่างเงามันคือมันเยอะอะถ้าเล่น solo rank อะแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนอะผมว่ามันก็เก่งนะครับผมก็ให้เพื่อนชงให้แล้วเราก็เข้าไปสับเพราะว่าตอนช่วงเวล4เนี่ยมูราดมันจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าเกมนี้ผมก็กดมาโซโล่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคผมก็จะเริ่มจาก red นะครับไปจบมังกรเล็กนะ เพราะว่าผมต้องการ buff blue แบบออกไปใช้นะครับต้องการ blue แบบต้องเอา blue ไปใช้นะครับจังหวะนี้เข้ามาเวทไม่รู้เขาจะมีกระโดดอีกหรือเปล่านะครับผมกด punish ไม่โดนด้วยนะครับโอ้โห เกือบแบบ ก็ไม่อะไรนะครับผม <laughs> เกือบอะไรวะเกือบได้เกือบได้แต่ไม่ได้นะครับผมกดไม่ติดนะ แต่ก็ไม่ได้มาด้วยก็ไม่ได้บูมาด้วยนะครับ เขาจะโดดผมนะผม2รอ ฟันเข้าไป เอาเวล4กับ creep แล้วก็สับไป1ทีเรียบร้อยครับผมสวยงาม ช็อตนี้กลับบ้าน มังกรใหญ่นะครับผมจะเข้าไปลาดนะเพราะว่าผมต้องการตังค์นะครับ เรียบร้อย90 บาทนะครับก็ถือว่าเยอะนะเราออกเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มี skill 1เล่นแล้วนะครับแล้วมูราดไม่มี blue เนี่ยมันค่อนข้างเล่นยาก skill จะ cooldown นานมากๆเลยนะครับ ก็มี1มี2ก็ค่อยเล่นทีนึงนะครับเขาเดินมาอย่างนี้ผมกลางบ่อแล้วผมก็สับแล้วผมก็ตามไปย่ำโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยครับผมสวยงาม คือ skill 2ของมูราดเนี่ยมันจะเจาะเกาะด้วยนะครับผมถ้าเกิดโดนตรงขอบนะผมแนะนำว่าให้โดนตรงขอบนะครับผมก็จะอัพเป็น2นำนะครับเพื่อความแรงนะครับยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งเจาะเกาะเยอะนะครับผม คือตอนมี Broken Spear แล้วใช้ skill 2ตัวเนี่ยก็คือแบบเจาะเกาะแบบโคตรเยอะเลยนะคือ carry โดนสับชุดเดียวตายได้อะ ถ้าเกิดเราอัพ2นำนะครับ แต่อัพ1นำก็ได้เหมือนกันถ้าเกมนำก็สับตายหมดนะครับ ก็ฟาร์ม2กองได้นะครับมูราดอ่ะ เนี่ยก็ลาก creep มาอย่างนี้นะครับผมพยายามฟาร์ม2กองนะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เนี่ยลากมาแล้วก็สับนะครับผม แล้วเรามี buff มังกรด้วยไงคือมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นมากๆนะครับ เราก็ออกไป tag lane เลยนะครับผม ตัวเรามันต้องทำเกม gank เร็วอะผมไม่อยากฟาร์มเยอะนะครับ ผมจะพยายามเวทแล้วก็พยายามดักเล่นนะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยตัวเรามันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มูราดฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับผม ต้องมี Impact กับเกมนะครับ เอาได้ด้วยโอเคผมก็นึกว่าแบบจะรีนะ ต้องเล่นให้ได้แบบเยอะที่สุดนะครับเอาดัก creep เลยนะครับผมช็อตนี้ เคลียร์ creep ไอริไปเลยเพราะว่าไอริไปเคลียร์กลางแล้วนะครับเราก็เคลียร์ให้หมดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวน่าจะต้องเล่นข้างบนนะครับ Ulti ของมูราดเนี่ยก็คือต้องเก็บ stack ให้ครบ4นะมันถึงจะใช้ได้นะครับบางคนงงว่าใช้ไม่ได้นะ ผมส่องช้าไปหน่อยแต่ตามได้อยู่นะครับกดผนิตแล้วก็สับ เรียบร้อยครับผมเป็นว่า damage มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับในช่วงต้นเกมนะ late game อะ damage ก็แรงนะครับแต่แค่ มูราดเนี่ยมันไม่ชอบเกมตามเท่านั้นเองนะครับเกมตามมันเล่นยากสับใครก็ไม่เข้าพื้นที่เล่นก็น้อยนะครับถ้าเกิดโดนบุกเข้ามาเยอะพื้นที่เล่นน้อยนะครับโดนเคลียร์ป่าหมดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่มี creep เก็บ stack เล่นนะครับผม ก็มันเลยยากนะครับใน meta นี้มันต้องเป็นเกมนำเท่านั้นอ่ะมันถึงจะเก่งอ่ะมูราดอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะครับผม <laughs> เพราะว่าเล่นเนี่ยมันมีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะสำหรับตัวของมูราดนะครับ แต่ถ้ามาเล่นกับเพื่อนเล่นขำๆก็คือได้อยู่นะครับ ตัวมันก็เก่งแหละแต่แค่เงื่อนไขมันเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับ มันต้องมีคนประคบประหงมเยอะแล้วก็เพื่อนต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอย่าแย่ง creep นะอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างนะครับซึ่งคนในตอนนี้คือแทบจะไม่ค่อยเข้าใจมูราดเลยนะครับเพราะว่า มูราดมันไม่ใช่ตัวใน meta ไงคนก็ไม่รู้ว่าเวลาเล่นกับมูราดเนี่ยมันต้องเล่นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับ มันเลยทำให้เล่นยากในตอนนี้ด้วยยากขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะต้องรอการ buff นะครับผม buff ให้ ulti มันไม่แชร์เหมือนเดิมนะผมคิดว่าก็น่าจะกลับมาเก่งได้นะครับ แต่ตอนนี้ ulti มันแชร์ไงถ้าสับ2ก็แชร์2อ่ะมันไม่ใช่โดนเต็ม damage อ่ะ ก็เข้าไปลาดดิครับผมได้ปะเพื่อน โอเคไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเวทป่าเขาต่อนะครับเพราะว่า creep มันออกแล้วนะครับ เราก็ลากสับ2กองนะครับผม เอ้าเฟนิกมาอย่างนี้ก็ใส่ดิครับผมตีตีตีปะปะปะเรียบร้อยครับผม อ๋อแล้วตอนครบ stack เต็มเนี่ยตอนมันได้ stack ที่4เนี่ยคือมูราดจะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้ตัวของมูราดนะครับผม ตัวของมูราดเนี่ย damage มันค่อนข้างสูงตีธรรมดาก็แรงนะครับไม่ต้องสับตีธรรมดาก็แรงนะครับผม อ้าวตายนะ โอ้โหไม่ได้นะ ถ้าบ่อโดนนะได้อยู่หนึ่งแบบ skill หนึ่งโดนแล้วบ่อโดนนะแล้วตี2ทีแล้วก็กด ulti ได้อยู่นะครับ อ้าว ลาก skill ไม่โดนนะครับผม <laughs> ตอนนี้ skill 2เราเต็มแล้วนะครับผม damage ก็จะล้นมากแล้วนะ เราปิดหลังได้นะครับ ให้คนไล่มาเพื่อนเราไล่มานะครับเราก็ปิดหลังเลย ปึบปึบเรียบร้อยแตกไป รี damage ไวจัดเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ Broken Spear มาผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดเล็กมานะครับผมเพราะว่า ตัวมันไม่มีดูดเลือดนะครับผมใส่ rune ดูดเลือดมาแค่3เม็ดอ่ะมันดูดไม่เยอะนะครับ เราต้องใช้ไอ้นี่ช่วยนะครับเราจะได้ฟาร์มแบบต่อเนื่องไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผม แล้วเดี๋ยว late game ก็ค่อยขายหรือไม่ก็เอาไปออก The Beast ได้นะครับ โอเคเรามา last shot ไป เนี่ยแล้วก็ไอ creep ตรงเนี้ยเป็น creep เล่นมูราดเลยเนี่ยเราเก็บไว้เล่นอย่างเงี้ย พอมี stack แล้วก็เข้าไปฟัน สับจุบจุบเอ้าสับไม่ออกโดนไอ้นี่ โอ้โห เสี่ยงอยู่นะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดมีคนมารับล่างเนี่ยคือคนจะไม่เข้าใจว่ามูราดตี creep อย่างเงี้ยตีเพื่ออะไรแต่บางคนก็จะตีให้ creep มูราดตายไปเลยก็มีนะครับผมแต่จังหวะนี้คือผมจะไม่เก็บ creep ไว้แล้วเพราะว่าป้อมนอกเขายังไม่แตกนะครับถ้าผมเล่นตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสตายค่อนข้างสูงผมก็เลยไม่เล่นนะครับเอาอะไรตัวเนี้ย ได้ปะสวยเพื่อน เราเก็บ stack จากเลสนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะสับบนไม่มี stack ไม่ครบ ไม่ทันอ๋อทันนะครับ ถ้าทันนี้ก็เล่นได้นะ ปึบปึบปึบปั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 บเกือบตายนะครับผม ถ้าได้ฟันหนึ่งทีก็คือตายแน่นอนแต่ไม่ได้ฟันนะครับไม่ถึงนะครับผม กลับไปเอา blue ก่อนนะครับเราจะได้แบบ skill ได้รัวๆนะครับผม เดี๋ยวเรามีโอมิอาร์มแล้วก็คือลด cooldown เราก็จะ40ละ ลด cooldown 40นี่ก็เล่นโคตรมันนะครับ ฟาร์มไม่ต้องหมดก็ได้นะครับผมเนี่ยคือเราแค่มาเอา buff เฉยๆแล้วก็ไปเล่นต่อเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมมันนำอยู่เราก็ต้อง snowball ให้มันจบเกมนะครับผม มี stack ก็เข้าไปเล่นเลยปึบปึบปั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 บโอ้โหโคตรแรง ถ้าเกิดเป็น patch ที่ไม่แชร์นะอาริสล่วงไปแล้ว เรียบร้อยไป เดี๋ยวเรารอเก็บ stack จาก creep ล่างนะครับผม นี่เราก็เลี้ยง creep ข้างนอกไว้ เราก็ไปสับคนนะครับผม หวัดดีอาริสปับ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 อีหน่อยเดียวโอเคตายอยู่นะครับผม เก็บไว้แล้วก็เลี้ยง stack เข้าไป นี่ ไม่มีคนนะครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยง stack จากตรงนี้ก็ได้ จริงๆคือเราตีป้อมล่างก็ได้นะแต่ว่าผมจะเอาคนก่อน ผมอยากได้ kill อะครับ <laughs> สับชุดเดียวแตกก็คือเฟนดิกคือเล่นไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคเราตีป้อมล่างเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยแต่ตรงนู้นก็น่าเล่นนะ ขอสับหน่อยแล้วกันปับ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 ปึ๊บ พันนิดปึ๊บกลับครับผม กลับมาตีล่างของเราเหมือนเดิม ก็คือแบบไม่ได้เล่นไปไหนละก็ถ้าเจอมูราดเกมนำอะดูดิคือแบบออกจากบ้านกันไม่ได้แล้วอะ คือออกมาก็โดนสับออกมาก็โดนสับสับเข้าไปก็ไปเติมเลือดนะครับ ผมเก็บสับอีกแล้วผมก็ไป สับอีกปึ๊บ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 เติมเลือดเหมือนเดิม <laughs> คีบข้างล่างมีนะครับอ๋อแต่ว่ามันจะตายแล้วนะเดี๋ยวผมเก็บบูก่อนแล้วกัน เพื่อความรัวในการสับ เดี๋ยวเรารอ creep เล็กไอ้ตรงนั้นขึ้นนะครับผม ถ้า creep เล็กตรงนั้นขึ้นก็เล่นยาวๆนะครับจังหวะเนี้ยเพราะว่าคือป้อมล่างมันแตกแล้วไงถ้าป้อมล่างแตกแล้วเนี่ยคือเล่นง่ายเลย วิปนั่นยืนในบ้านแล้วนะวิปบอก ไม่ไหววะเพื่อนมูลามันจะมาตอนไหนวะโรเลออนเปรี้ยวเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไปหนึ่งโชะเรียบร้อยโรเลออนยกเลยนะ คือแค่โดนผมแบบยังไม่สับนะดูเลือดดิ Stack มีนะครับผมดาบแดงมาแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียบร้อย ไม่ต้องไปไหนเอาเก็บ creep ต่อดีครับผมจังหวะนี้ ปึ๊บ รอครับผมลาก creep ออกมาสูงๆนะครับ แล้วก็ไป หวัดดีอลิสตาย <laughs> ไปต่ออุ๊ยเตลเซียนแรงจัดผมไปเดี๋ย ในบ่อก็ไม่เว้นนะครับผม <laughs> เคคาบ่อไปนะครับก็นี่นะครับผมความน่ากลัวของมูราดเกมนำเนี่ยที่ทุกคนเขาล่ำลือกันอะมันเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดเล่นให้มันเป็นเกมนำได้เนี่ยมันจะมันแล้วก็โหดมากๆแต่ถ้าเป็นเกมตามเนี่ยคือ ยังไงก็ยากนะครับเพื่อนต้องเข้าใจถึงจะ comeback กลับมาได้นะครับผมเกมนี้ก็ได้ MVP ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ว่าทำไปเท่าไหร่ 38% เลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะว่าผมไปปั๊มเขาหน้าบ้านรัวๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เทคนิคการเล่นมูราดก็ น่าจะได้เห็นไปเยอะนะครับกับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากเอาไปลองเล่นเนี่ยก็เอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมแต่ก็ฝึกเยอะๆนะครับแล้วก็แนะนำให้พาเพื่อนไปด้วยถ้าเกิดเราแบบยังไม่ช่ำขนาดนั้นนะครับให้เพื่อนช่วยเล่นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ